สวัสดีครับ ผมชื่อนาย KERKPOL SUMKAEW ครับ ผมเป็นนักศึกษาของมหาลัยข้าพเจ้าจอมเกล้าข้าพเจ้าเหลืองวิทยาเขตปราจีนบุรีครับ วันนี้กูก็มานำเสนอการใช้ SUTStructor ครับโดยการดูกราฟแรงเฉียงและกราฟโมเมนต์ ผมได้สร้างชิ้นงานมาหนึ่งชิ้น มีความยาวรวม 32 เมตร มีเสากลางข้างละ 6 เมตร มีลูกตาข้างละ 6 เมตร ที่ค้ำยันข้างละ 10 เมตร จากจุดสูงสุดของเสากลางไปปลายล่างยาว 20 เมตร เรามี Roller Support และ Pin Support เรามีแรงที่จุด Pin Support อยู่ที่ 3 กิโลนิวตัน เรามีแรงที่จุดลูกตาที่ 6 กิโลนิวตัน เรามีแรงที่จุดเสากลางอยู่ที่ 6 กิโลนิวตัน เรามีแรงที่จุด Roller Support ที่ 3 กิโลนิวตัน เราสามารถดูจุดแรงเฉียงหรือโชว์แรงเฉียงได้กดคำว่าตัว V ครับ เราเห็นได้ว่าสีแดงจะเป็นบวก สีดำเท่ากับศูนย์คือไม่มีแรง สีฟ้าคือแรงที่ติดลบ สามารถดูละเอียดโดยการกดลงที่ชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่ง แค่ดูแรงและละเอียด จากระยะ 0 เมตรเท่ากับ 0.01 ไปเรื่อยๆ จากระยะ 10 เมตร อยู่ที่ 0.01 เช่นกันครับ เราสามารถดูโมเมนต์กราฟได้ครับ กดคำที่ตัว M ครับ เช่นกันครับ สีแดงคือบวก สีดำเท่ากับศูนย์ สีฟ้าเท่ากับติดลบ แรงที่จุดกระทำอยู่ที่โมเมนต์กับล่างก็คือศูนย์จุดแรก แล้วก็ไปหาจุดสูงสุดของโมเมนต์เท่ากับระยะ 10 เมตรอยู่ที่ 0.10 เราสามารถดูทั้งหมดได้กดคำว่า All Dimension ครับ ขอบคุณมากครับ